พรานที่ 16 จำนวน
แล้วจะรุนละแกละแกจอบละ
3 นาย
ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
กองร้อยอาสากองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูง
แกจอบ
ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติ ทั้งสิ้น 7 รุ่น ในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่
ทั้งกองร้อยมีกี่คน นี้ ตามที่ท่านผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับ ในประการต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญที่กองกำลังทุกหน่วยต้องมีในการที่จะดูแลที่ในการที่จะดูแลนะครับ ในการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอปิดการฝึกโอกาสนี้กระผมขอขอบคุณผู้บังคับการศูนย์ฝึกและความมุ่งมั่นทุ่มเท มานะอดการฝึกอบรมเนี่ย ไปทำประโยชน์ให้เกิดบังเกิด การที่ท่านได้มีโอกาสเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนี้ ภัยแทรกซ้อนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นถือว่าพี่รุ่นละแกละแกจอบละ ไม่ใช่ผู้หญิงนะ พวกเราก็ต้องทำหน้าที่ให้สมความภาคภูมิของรอยอซอ ให้มากที่สุดนะครับก็ให้กำลังใจทุกคนนะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะแกจบ